สวัสดีครับ ผมบิ๊กนรเศรษฐ์จอเอียด อายุ 33 ปีครับ ปัจจุบันผมเป็นตัวแทนระดับ 6 ครับ รายได้ตอนนี้ 5-6 หมื่นต่อเดือนครับ ก่อนหน้านี้ผมทำงานเป็นงานเสริมครับ แต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาผมจริงจังกับงานนี้ครับ ตอนนี้ผมมีลูกทีม 50 คนครับ ทีมงานของผมก็เริ่มมีรายได้ครับ และก็รายได้ของเขาก็สามารถจุนเจือให้กับครอบครัวเขาได้ครับผม สิ่งที่ตัดสินใจมาเป็นตัวแทนของ FairDee ใช่ไหมครับ 1 คือแผนธุรกิจที่ชัดเจน 2 ผลตอบแทนที่ดีกว่า 3 มีเทคโนโลยีช่วยในการ support ครับ สิ่งที่ผมภูมิใจนะครับ ผมมีลูกค้าเยอะ ลูกค้าบอกต่อ เมื่อลูกค้ามีปัญหา ผมสามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ทันท่วงทีครับ สิ่งที่ FairDee มีไม่เหมือนที่อื่นคือ 1. ผลตอบแทนที่ดีกว่า 2. มีระบบการทำงานที่ดี 3. มั่นใจเลยว่า FairDee ไม่ติดต่อลูกค้าของท่านแน่นอนครับ ก่อนหน้านี้ผมทำงานที่โบรกเกอร์อื่น โบรกเกอร์นั้นก็ติดต่อลูกค้าโดยตรงทำให้เราพลาดในการสื่อสารกับลูกค้าโดยตรงครับ ความประทับใจในการเป็นตัวแทนของ FairDee นะครับ 1. แน่นอนว่าเรามาทำงานเราต้องการอะไร ผลตอบแทนครับ FairDee ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าครับ ระบบทำงานที่นี่นะครับ ง่ายมากเลยครับ แค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำงานได้แล้วครับ เป้าหมายของผมในปีนี้ ผมต้องขึ้นไปเป็นระดับ 8 ให้ได้นะครับ และมีทีมงานที่ Active 200 คนครับ และรายได้ของผมก็คือ 200,000 บาทต่อเดือนครับ อยากฝากถึงคนที่อยากลองเข้ามาทำงานกับทาง FairDee นะครับ ลองเปิดใจกับทาง FairDee แล้วมาลองศึกษาธุรกิจของทาง FairDee นะครับ ไม่ว่าคุณจะขายหรือขยายทีม FairDee พร้อมที่จะ support คุณอย่างแน่นอนครับ งานนี้สามารถทำงานควบคู่กับงานประจำได้เลย ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำครับผม อย่าลืมนะครับ มาเปิดใจ 1 ปี สร้างชีวิตดีตลอดไป ผมนรเศรษฐ์จอเอียด สวัสดีครับ